กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะเล่นอาร์คัส เหมือนเดิม อาร์คัสรอผมได้กล็อกมาก่อนเดี๋ยวผมจะมาเล่นกล็อก เอ้ย มันให้เล่นฟรีถ้าเกิดมันให้เล่นฟรีอย่างนี้ก็ดีสิไม่เกิดเราได้เล่น
Welcome to Guoc's Castle, tiny friend.
ผมมี skin นี้ด้วย skin พ่อ สถาบัน
Welcome to Guoc's Castle, tiny friend.
skin มัมมี่ จากเจ้าป่ากู กลายเป็นคนแบกลงมาแล้ว เดี๋ยวไอ้นี่ไม่ต้องสงสัยครับ ตัวเหี้ยแน่นอน โอเคมาแล้ว ถ้าเกิดมันยังให้เล่นฟรีอยู่ผมก็ยังจะเล่นมันอยู่นะเพราะผมยังไม่ได้เก็บตังค์ซื้อเลยเก็บเหรียญในเกมนี้ยากมากเหมือน5ข้อสำหรับมือใหม่ที่นั้นนะผมเคยพูดไปแล้วย้อนไปดูได้ครับ เก็บเหรียญในเกมนี้เก็บยากมากเลย มาละ เมฆลอยโอเคได้เมฆ
Please ban a hero.
แบนฮีโร่ผมจะแบนตัวน้ำลายยืดครับ ตัวน้ำลายยืดประจำสาขาที่1ครับ
Your team is banning.
ไม่ต้องทำอะไรครับ กด skill ดีๆเอาตัวไปถูไถ มันก็พอซีซี่เนี่ย ตัวน้ำลายยืดครับ สำหรับมือใหม่นะ ผมไม่ค่อยชอบมัน เกลียดเลยแหละ ไม่ใช่ไม่ค่อยชอบเกลียดเลยแหละ
Your team is picking.
Do you want to make friends with Nana?
นาน่า
The enemy is picking.
อีกระลอก นาน่าอีกระลอก
花
ฮานาบิ
参上。
ยังมีคนเล่นอยู่เลยตัวเนี้ย เห็นเขาบอกตัวมันกากนะแต่สำหรับผมมัน ก็พอเล่นได้นะ
Let's play together. <laughs>
Please pick a hero.
จางเออ อีเด็กผี โอเคครับพ่อสถาบัน
Welcome to Guoc's Castle, tiny friend.
นี่ครับพ่อสถาบัน โหดเดือด อึดเหี้ย
Let's go.
เออแม่ สาวที่เสือ
The enemy is picking.
ตัวนี้ก็กวนตีนใช้เล่นนะครับ มันก็เป็นตัวที่เล่นง่ายสำหรับมือใหม่เลยแหละ ไอเนี่ยเล่นง่ายสุดละไอตัวซีซี่เนี่ยตัวน้ำลายยืดประจำ นี่เนี่ย ประจำ mobile legend แดง
Test
Wipe out all the injustice in the world.
is online.
อัลฟาเนี่ยตัวที่ผมเคยพูดว่ามันมีตัวหนึ่งที่ว่าเล่น ง่ายเหมือนกัน เนี่ยอัลฟาก็เล่น
Value in me?
The enemy is picking.
ง่ายครับ
You should.
ลูชิออนไอ้ที่นี่เล่นยากครับ อย่าไปหาซื้อมาต้นเกม ส่วนไอ้ฮานี่ไม่เคยเล่นครับ
Who said there are no shortcuts in life?
ชิปปี้ เนี่ย
I literally invented one.
ใช่ครับ ผมมีกล็อก พ่อสถาบันอยู่ ไออากาศเป็นพ่อสถาบันอมตะครับแล้วก็ damage อนุบาชาชั่วครับไอฮานี่พ่อสถาบันไอ้นั่น และพ่อสถาบัน ความอึดและ damage อนุบาชาชั่วที่มันไม่ใช่แทงครับ แน่นอนว่าไอ้เชี่ยนี่มันไม่ใช่แทง <laughs> มันเป็นแท้งที่ damage แบบอุบาชาชั่วมาก แล้วมันก็ยังมีซีซีอนุบาชาชั่วเช่นกัน แล้วตัวมันมีกำแพงไว้แกงแดงคนอื่นด้วย เช่นศัตรูจะหนี เราก็เปิด skill 2อัดหน้ามันไม่ให้มันหนี แล้วก็เอาเพื่อนมารุมแกงแดงมันจะตายครับ <laughs> นี่แหละครับ ความอุบาทชาชั่วของกล็อก แล้วก็คนแบกโลงครับ ใช่ครับ เนี่ยคนแบกโลง skin ที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็น skin คนแบกโลง
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Don't go.
Smash them! All troops deployed!
ไวไปนิด
Grok like this place.
ไม่ได้
Maybe put castle down.
ผมจะเล่นก๊อก damage ล้วนนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้
Ancient ones made Grok, teach Grok, but now
แม่งถือโลงอันตะเก้ง
Grok alone. Don't go. Don't crawl on rock, little bug. Don't go.
First blood!
โอเค
Great play!
Land says
Has been slain.
bad.
ตบล่วงมันขี้เลยครับ
Great play!
Grok in castle.
Clear up lane. Understood. Launch attack!
ดูว่าผมมันอึดมากเลยดูดิ แม่งยืนเป็นชั่วโมงกูยังไม่ตายเลย
Whoops, Grok almost stepped on tiny friend.
skill 2เป็นการสร้างกำแพงขึ้นมาครับ
Don't go.
ส่วน skill 1เนี่ยเป็นการทุบไปหนึ่งที เพื่อสร้างความอุบาทชาชั่วให้กับศัตรูครับ
An ally has been slain.
Sorry, Grok didn't mean to push you.
skill 2 เรามันจะต้องจำเป็นมากเลยครับสำหรับการแกงแดงคนอื่น
Launch attack! Understood.
พยายามฮิวเลือดให้เต็มเข้าไปครับ เพราะเป็นตัวที่มันต้องใช้เลือด
Stones have age.
เยอะ
Grok don't have swords to them.
ปากออก
Don't go.
เดี๋ยวมันมาเอาผมแน่ครับ ไปแล้วจ้า เห็นไหมครับ ผมโดนลุมสามขนาด
Enemy reached level 4.
นั้นผมยังไม่ตายเลย เพราะว่าก๊อกมันเป็นตัวที่
Go away or go smush.
อุบาทมากในเรื่องความถึกแล้วก็ต้นเกมอ่ะ มันได้ก่อเนี่ย ไม่รู้มันได้จาก passive skill อะไร แต่เกาะของมันอ่ะอุบาทมาก เลยครับ
The enemy has slain the turtle.
Don't go.
เอา
Understood.
โอ้ฝั่งมันเก็บไป3ตัวแล้ว
Grok like sleeping. Castle good pillow. Don't go.
ถ้าเกิด skill 2เราไม่ใช้อะไรเราสามารถอันนั้นได้นะครับ ไอ้เนี่ย
Slain.
กดเพื่อให้มันยุบเพื่อให้ cooldown มันมาใหม่อ่ะ
Good game.
ไม่มีใครมา
Let Grok don't go. Friend.
You have slain an enemy.
Grok eats. What you again?
แตกไปหนึ่งกลาง
Grok just wanna be friends.
บอกแล้วมันอุบาทมากเลยการผลักเข้าป้อมเนี่ย
Understood.
ผลักศัตรูเข้าป้อมนี่อุบาทมากครับ
Don't go.
แล้วดู damage มันดิ damage แค่ช่วงต้นเกมแม่งก็ปาไป200-300แล้ว combo เต็มชุดนี่มันไม่ดูก็อะไรเลยตัวเนี่ยอะไรเนี่ย มันคืออะไรของมันเนี่ย
Initiate retreat.
Don't go.
Okay.
Don't go.
Initiate retreat. Okay.
Very old. Like ancient ones.
ใช่ครับ มันหนีเรา
Initiate retreat.
ยังไงเดียเราต้องคอยเลาะเลาะเลาะ เราจะตีป้อมไปได้ไหมเนี่ย
If friend come, friend can don't go.
มาแล้ว
Request backup.
คืออะไรกันนะเพื่อน
Understood.
เราต้องรออันติของตัวเราจะอย่างเดียว
Every stone knows Grok is strongest.
เก็บไปสองแล้ว ผมอะ
Stones have age. Grok only have stories to tell. Don't go out of Grok's way.
เราสู้เขาไม่ได้ครับเพราะเขาไม่โดนตันเรา
Every stone knows Grok is strongest.
Our turret has been destroyed. Request backup. Okay.
Don't go. Let Grok go first.
Initiate retreat. Okay. Okay.
Don't go.
The enemy has slain the turtle. Ally has been slain.
ถ้าเกิดเมื่อกี้เรามีอันตีนะเราสามารถฆ่าเขาได้เลยนะ
Enemy double kill. Ally has been slain.
โอ้โห
Don't go.
มาไวไปไว เว้ย
Our turret has been destroyed.
Sorry, Grok didn't mean to push you.
Our turret is under attack. Initiate retreat.
Go away or go smush.
Our turret is under attack.
เรามี skill ไปช่วย เพื่อน
An enemy has been slain. Initiate retreat.
โอ้โหอะไรวะน่ะ
Launch attack.
โอ้โห
Slain. Our turret has been destroyed.
แต่นี่น่าจะตัวครับ ดูคาเที่ยวช่วยเรื่องทีเราไม่เล่นไม่ได้เลยเพราะว่าเขาว่าไปว่ามากันตลอด ผมไม่รู้ว่าเขาว่าไปว่ามาได้ไงแต่ตัวเนี้ยมันโหดจริงตัวเขาอ่ะมันวาร์ปตอนหน้าตาพี่
The land heals all.
ผมไม่คนเดียว ที่เล่นได้ไหมเนี่ยในเกมเนี้ย
Whoops, don't go.
Initiate retreat. Under attack.
Our turret has been destroyed. Has been slain. You
โอเคครับ
The land
enemy.
ulti เรามีประโยชน์แบบนี้นี่แหละ
Launch attack.
ลุมเตียงแดงคนอื่นได้
Don't go.
Launch attack. Our turret is under attack.
เพื่อนไม่ต่อจากยืนรับตีนให้แบบมหาศาลมากเลยนะเมื่อกี้ยืนรับ skill ฉากเหมือนเป็นอะไรเลย
An enemy has been slain.
ตัวผมมายืนรับ skill สามสูไม่รู้ก็อะไรแล้วไม่รู้ก็ทั้งยิ่งกว่าทั้งเลยตัวผมอะ
Okay.
Oh, Grok had good nap.
Our inhibitor turret is under attack.
ไปไหนจะฮาราเด
Don't run away, Castle.
เปอร์เปอร์โอ้เจ็ดอันอะไรวะน่ะ
You're tired.
ทำไมผมอัน skill ulti ผม
Sleep.
stun ไม่โดนนางการซีซี น่าจะเกิดการซีซีดีแหละ นางมีอันนึงอะที่มันสามารถการซีซี ซีได้โล่อะเออผมจำได้มีโล่ที่สามารถการซีซีได้
Our turret is under attack. Initiate retreat.
Understood.
The land heals all.
Our turret is under attack.
กวาด
Rock is, what you call for
อืกวาด
Our turret is under attack.
ผมกวาดได้นะกวาดดีด้วยแต่เพื่อนเรา damage ยังไม่ถึงครับ
The enemy has slain Lord.
damage เพื่อนเรามันยังกระต๊อกต่อยอยู่ ดูของเพื่อนเราดิแทบจะยังไม่มีของเลยอะผมว่าเริ่มมีของแล้วอะ ดูฝั่งมันดิของที่จะ full อยู่แล้ว เกมมันเป็นเกมที่ถ้าของห่างกันแล้วมันห่างกันแบบมากๆเลยครับ
Oh, Grok had good nap.
แต่ถ้าเกิดมันอยู่ไม่ได้ห่างกันมากอ่ะ มันก็คือไม่ห่างกันมากเลยถ้าเกิดทิ้งเนี่ยทิ้งไปเลยครับ
Stones have age.
Our turret is under attack.
Stories to tell.
Our inhibitor turret is under attack.
พูด
Our turret is under attack.
Every stone proves Grok is strongest.
Our turret has been destroyed. Initiate retreat.
Very old.
Our inhibitor turret is under attack.
Like ancient.
Been slain.
Don't grow.
กด skill ผิดครับ
Ancient ones make Grok,
ตัวเรามัน กันป้อมดีครับ
teach Grok,
ตัวฝั่งเรา
but now Grok alone. Don't grow, grow a castle.
ไม่โดนก็ดี
Whoops,
Our inhibitor turret is under attack.
Grok step forever.
Initiate retreat. Okay. Our turret has been destroyed.
Don't grow.
Initiate retreat. Understood.
โอ้ ดู damage พวกมันเถอะ โคตรเวอร์อะ
Initiate retreat. Okay.
Don't grow.
Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack. Initiate retreat is under attack.
Grok likes sleeping. Have
Initiate retreat.
โอ้ damage อุบาทว์มาก แค่ทำไม่แค่แป๊บเดียวเองอะ แล้วพวกเขาก็ลุมกระทืบเราตายเลย ใช่ครับ ตายยอมแพ้แล้ว ดู damage ของพวกเขาเถอะ ดูมันตีป้อมกัน แล้วไม่รีบจบด้วยนะ
Brilliant control.
เราทำดีที่สุดแล้วครับ เราคิดอย่างนั้น
Legendary. Our inhibitor turret is under attack.
ตีป้อมแดงพวก แต่ที่โอ้โหไม่ทันแล้ว ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ